ใครที่กำลังไม่รู้ว่าจะเติม Robux ร้านไหนดี ผมขอแนะนำร้านนี้เลย Maru Shop มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะน่ารัก ซึ่งทางร้านก็จะมีบริการรับเติม Robux กับ rate สุดคุ้ม และก็ยังมีบริการกดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits แล้วก็ map King Legacy อีกด้วย ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ใครที่กำลังมองหาร้านรับเติม game pass ราคาถูกต้องร้านนี้เลย Lemon Shop มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ดทางร้านก็จะมีบริการรับกด game pass ใน map ต่างๆ กับราคาที่โคตรจะถูก กดเพชร All Star และยังมีบริการใน map Blox Fruits กันอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
โลช็อปร้านบริการรับหาเนตรบอสใน map ชินโด และก็ยังมีอีกหนึ่งบริการนั่นก็คือบริการรับหาสิบหาง ถ้าใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ เอเอเอ yo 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 hello guys what's up dude โอเคฮะทุกคนฮะวันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีกเช่นเคยนะฮะแล้วก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ในเกม Tower Defense Shinobi นะฮะทุกคนครับก็จะเป็นเกมแนวป้องกันฐานแบบ All Star Tower Defense นะครับแต่จะเป็นในรูปแบบของอนิเมะเรื่องนารูโตะนั่นเองนะฮะทุกคนครับใครเนี่ยที่ปั้น All Star ตามไม่ทันนะครับลองมาเล่นเกมนี้กันดูได้นะฮะทุกคนครับอ่าเผื่อเราเนี่ยจะเป็นคนที่ติดบอร์ดก็ได้นะครับใครจะไปรู้ใช่ไหมล่ะอ่าก็คือว่าในวันนี้เนี่ยนะครับทุกคนผมก็จะมารีวิวมินาโตะให้ดูกันแล้วกันนะครับซึ่งมินาโตะตัวนี้เนี่ยทุกคนมันเป็นตัวละครสี่ดาวนะฮะตัวละครสี่ดาวตัวนี้เนี่ยจากที่ผมลองเล่นมาแล้วนะครับมันดีมากๆเลยนะมันดียังไงครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ อ่าโอเคครับทุกคนครับผมเนี่ยก็จะทำการวางมินาโตะเลยแล้วกันนะครับใช้เงินในการวางเนี่ยอยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะครับนี่วางไปเลยอ่าไหวหรือเปล่าเราต้องมาดูกันนะครับผมไม่รู้ว่าผมเนี่ยเลือกด่านรีวิวถูกหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวดูเลือดมอนก่อนนะครับอ่าโอเคยังไหวอยู่นะครับนี่ครับทุกคนนี่นะครับก็คือท่าการโจมตีของมินาโตะนะครับเขาจะทำการปาคุไนนะฮะเห็นไหมปาคุไนแล้วก็ warp เข้าไปฟันนะฮะมินาโตะตัวนี้นะครับมันเป็นมินาโตะเลเวลสี่มินาโตะเลเวลสี่นะครับจะตีอยู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับระยะสามสิบหกแล้วก็ความเร็วในการโจมตีเนี่ยอยู่ที่ห้าวินาทีนะครับนี่เดี๋ยวผมวางกันไว้ตรงนี้อีกสักตัวหนึ่งอ่าแล้วผมเนี่ยก็จะทำการอัพเลยแล้วกันนะครับอัพเนี่ยจะใช้เงินอยู่ที่สี่ร้อยนะครับทุกคนครับอ่าเรากดอัพไปเลยปุ๊บวง skill ของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นอ่าตั้งแต่เริ่มวางหรือขั้นที่หนึ่งเนี่ยก็ skill ของเขาเนี่ยจะเป็นวงกลมแบบนี้แต่ผมขอบอกไว้ก่อนว่า skill ของเขานะครับมันไม่ใช่ เอ โอ อี นะฮะทุกคนครับมันเป็นการตีแบบตัวเดียวนะทุกคนเห็นไหม อ่ามันตีแค่ตัวเดียวนะครับ damage ของมินาโตะเนี่ยพออัพขั้นที่หนึ่งไปแล้วนะครับก็ damage เนี่ยจะอยู่ที่สามร้อยหกสิบห้านะครับระยะเนี่ยสี่สิบแล้วก็ความเร็วในการโจมตีเนี่ยแค่สามวินาทีเท่านั้นเองนะฮะทุกคนครับอ่าผมก็อยากจะแนะนำเนี่ยให้ทุกคนนะครับวางมินาโตะใช่ไหมแต่ว่าอย่าเพิ่งรีบอัปเกรดนะครับอัปเกรดแค่ขั้นที่หนึ่งก็พอนะครับนี่เห็นไหมอ่าวางไปเลยนะครับ นี่นะครับ การโจมตีเนี่ยก็จะประมาณนี้นะ มินาโตะเนี่ยจะเป็นตัวละครนะครับที่ตีไวมากๆเลยนะ ตีแค่สามวิเท่านั้นเองนะครับ เห็นไหมอ่า เหมือนผมจะไม่ไหวแล้วนะ เดี๋ยวผมต้องวางเพิ่มละ วางเพิ่มตรงนี้ตัวหนึ่งอ่า โอเค เอ่อ ผมลืมบอกไปนะว่าเกมนี้เนี่ยสามารถวางตัวละครสูงสุดได้แค่หกตัวนะครับ ตอนนี้ผมวางไปแล้วหนึ่งตัว สองตัว สาม สี่ ห้า เหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็ยังไหวอยู่ โอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มมาวางโถมข้างหน้าเลยแล้วกันเนาะ ตัวข้างหน้านะครับ ก็วางแล้วก็อัพไปแค่ขั้นเดียวก็พอนะครับ ทำไมผมถึงอัพเกรดแค่ขั้นเดียวครับทุกคน คือมินาโตะตัวเนี้ยเป็นตัวละครที่ตีแค่สามวิ พอมันตีแค่สามวิ เดี๋ยวทุกคนสังเกตเลือดมอนนะครับ เลือดมอนเนี่ยสามร้อยห้าสิบ แต่มินาโตะนะครับ ตีสามร้อยหกสิบห้า มันตีสามวิใช่ไหม คือมันตีทีเดียวก็ตายแล้วนะครับทุกคน แล้วมันตีเร็วด้วย เออ ผมไม่รู้นะครับว่าผมจะพูดงงหรือเปล่า เนี่ยทุกคนสังเกตดูนะครับ เห็นไหม คือเลือดมอนอ่ะ มันน้อยกว่า damage เรา นี่เลือดมอนประมาณ อ่า ตอนเนี้ยเลือดมอนประมาณเจ็ดร้อยแล้วนะครับ มีบางตัว บางตัวก็ยังสามร้อยเก้าสิบสี่อยู่ คือมินาโตะมันตีเร็วครับทุกคน มันตีแค่สามวิเองนะ แป๊บเดียวมันตี แป๊บเดียวมันตีนะครับ ก็ทำให้เราเนี่ยเคลียร์มอนได้ไวมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าเรารีบอัปเกรดเนี่ย มันก็จะเคลียร์มอนได้แบบว่า one shot แต่ one shot ของเขาเนี่ยคือมันจะตีช้าไงทุกคนครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะฮะ ก็ดูจากสถานการณ์เอานะครับ ถ้าเลือดมอนยังน้อยอยู่เนี่ย เราไม่ต้องรีบอัปเกรดนะ อ่า แต่ถ้าเลือดมอนมันเยอะแล้วเนี่ย เราก็อัปเกรดได้เลยครับ เพราะว่าเราไม่สามารถโจมตีเร็วแล้ว one shot มันได้นะฮะ เราก็เลยจำเป็นเนี่ยที่จะต้อง อ่า อัพตัวละครให้เป็นขั้นที่สองนะครับ นี่เห็นไหมทุกคน ตัวละครของผมเนี่ยเริ่มจะเอาไม่อยู่แล้ว ผมก็เลยนะครับต้องรีบอัปเกรดเป็นขั้นที่สองแล้วนะฮะ จากตอนแรกเนี่ยแค่ขั้นแรกก็พอแล้ว นี่อัปเกรดขั้นที่สองนะครับ ก็ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ จากตอนแรกนะครับทุกคน มินาโตะเนี่ยเขาตีเป็นวงอย่างนี้ใช่ไหม แต่ว่ามันจะตีตัวละครแค่ตัวเดียว แต่ตอนนี้เนี่ยมินาโตะนะครับได้ทำการเปลี่ยนท่าโจมตีนะครับ กลายเป็นกระสุนวงจักรแทนแล้วเห็นไหม อ่า พอเปลี่ยนเป็นกระสุนวงจักรแทนเนี่ย ไอ้มินาโตะของเราเนี่ยมันก็จะตีเป็น เอ โอ อี ทรงกลวยแล้วนะฮะทุกคนครับ เห็นไหม damage เนี่ยนะครับจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบ ระยะ ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ความเร็วในการโจมตีเนี่ยอยู่ที่ ห้า วิเท่านั้นนะ เพิ่มจากเดิม สอง วิครับ แล้วแต่คนชอบเลย นี่นะ เดี๋ยวผมก็จะทำการอัปเกรดไปเลยแล้วกันเนาะทุกคนนะครับ นี่อัปเกรดไปเลย เป็นขั้นที่สองไปเลยนะครับ มินาโตะเนี่ยอัปเกรดสูงสุดก็ขั้นที่สองนะฮะ สำหรับ สี่ ดาวนะ นี่ปุ๊บ ผมคิดว่ามินาโตะเนี่ยในอนาคตเนี่ยยังไงก็น่าจะมีให้ craft ห้าดาวครับทุกคนครับ นี่อัพไปเลยปุ๊บปุ๊บ โอเคครับทุกคนครับ คราวนี้เนี่ยเรามาเปรียบเทียบมินาโตะกันบ้างดีกว่านะครับ มินาโตะเลเวลหนึ่งกับเลเวลสี่เนาะ อันนี้เลเวลหนึ่งนะครับ ก็ตี basic เลยนะ ตีอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้านะครับ ระยะ สามสิบหก ความเร็วการโจมตี ห้า อันนี้เลเวลสี่นะครับ ตีเพิ่มจากเดิมเนี่ยจาก หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ก็เพิ่มมา สิบห้า damage นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการกดอัพเลยแล้วกัน กดอัพเนี่ยก็ใช้เงิน สี่ร้อย อันนี้ก็ สี่ร้อย นะครับ ก็คือว่าตอนนี้เลเวลหนึ่งตีสามสามห้ ห้า เลเวล สี่นะครับ ตีสามหกห้า แต่ทุกอย่างเนี่ยเท่ากันหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นระยะหรือความเร็วในการโจมตี คือเลเวลเนี่ยจะมีผลแค่ damage เท่านั้นนะครับ นี่แล้วเดี๋ยวผมก็จะอัพขั้นที่สองเลย สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ สี่ร้อยห้าสิบ อ่ะพออัพเสร็จแล้วเนี่ย เลเวลหนึ่งเนี่ยก็จะตีอยู่เท่าไหร่นะ หกหกห้า ครับ แต่เลเวลสี่เนี่ยจะตี เจ็ดหนึ่งศูนย์ เลยนะฮะทุกคนครับ ก็ damage เนี่ยก็ต่างอยู่เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้เลยนะฮะทุกคนครับสำหรับมินาโตะสี่ดาวนะครับ นี่ถ้าการโจมตีก็แบบนี้เลย ก็แล้วแต่คนอ่าชอบเลย ถ้าเป็นช่วงแรกๆเนี่ยผมแนะนำให้อัปเกรดแค่ขั้นเดียวพอนะครับ ถ้าสมมุติว่ามอนเนี่ยมันวิ่งมาเริ่มหลุดมาจากตรงนี้แล้วเนี่ย แสดงว่าเป็นสัญญาณให้เราอัพขั้นที่สองได้แล้วนะฮะ โอเคครับทุกคนครับสำหรับการรีวิวมินาโตะสี่ดาวนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะทุกคนครับ ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
It's the dream.